สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดดูภายในเครื่องนะครับ เจ้า Driverack 260 นะครับ DBX ของอมวยนี้นะครับ รุ่นที่ พอดีว่า ผมไปเจอในหน้าฟีด YouTube ของผมนะครับ พอดีเห็นช่องหนึ่งนะครับเขา เปรียบเทียบนะครับเจ้า Driverack 260 นี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับในแบรนด์ของเขานะครับ ซึ่งผมก็จะไม่บอกนะครับว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะที่เขาไปเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็นะครับผมก็เลยสงสัยว่าของผมน่ะภายในจะเป็นแบบไหน ผมก็เลยจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า รุ่น ที่มีจัดจำหน่ายอยู่ในร้านผมนะจะเป็นรุ่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ แสงมันอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ ไม่มืดนะครับ มันแสงจนจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปิดใหม่ให้ดูนะครับ ให้ดูหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับเอ่ย loading นะครับ รุ่นที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วผมจะปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาหลังให้ดูเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ แกะน็อตออกไว้แล้วล่ะครับ เพราะว่าเพื่อทำการเป็นการประหยัดเวลานะครับ ท่านผู้ชมจะได้ดูกันนะครับ ดูหน้าเครื่องนะครับ ดูฝาหลังก็ไม่มีอะไรที่ ต่างกันมากนะครับ มาเปิดดูเลยนะครับ น็อตก็จะมีด้านข้างนะครับ ด้านข้าง2ฝั่งนี้ก็2นะครับ เป็น4นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนะครับ นี่พี่ แล้วนะครับ มาดูในส่วนของภาพวงจรนะครับ ดูในส่วนของภาพวงจร มุมกล้องเขาอยู่มุมนี้นะครับ ตามที่ เดี๋ยวผมมันย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผม กลับด้านนะครับเป็นด้านนี้ แทนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นภาพของภายในนะครับ ของเจ้า Driverack 260 นะครับ ของผมนะครับ ซึ่งนะครับหม้อแปลงให้ดูเดี๋ยวจะโฟกัสหม้อแปลงให้ดูนะครับ ชัดไหมเอ่ย โฟกัสแล้วนะครับ โฟกัสก็จะเป็นรุ่นหม้อแปลงสีเหลืองนะครับรุ่นนี้นะครับสายไฟสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี capacitor นะครับ ก็จะดูนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ capacitor ตรงนี้นะครับ ที่เขาได้ทำการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่าที่ผมเปิดดูลักษณะแล้วมันก็ เบอร์ชัดทุกตัวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าเป็นแรมนะครับเป็นแรมนะเดี๋ยวผมจะปากกาจิ้มให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างๆไอ้ขีดขาวๆยาวๆ2อันนี้นะครับ เป็นแรมของอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวจะแตะโฟกัสให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเป็น AMD นะครับ เป็น AMD ส่วนเบอร์ก็น่าจะพอมองชัดอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมจะปากกาจิ้มไว้นะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่เบอร์ก็ชัดนะครับ ชัด แล้วก็ capacitor นะครับ ก็ดูเบอร์ได้นะครับ ให้ดู งาน เดี๋ยวไม่เห็นหน้า โลโก้เครื่องอีกเดี๋ยวว่าผมเอาเครื่องอื่นมาใส่เครื่องนี้นะครับเครื่องเดียวกันนะครับเครื่องนี้ นะครับให้ดูหน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะได้เห็นตรงนั้นด้วย แบบนี้เลย มุมนี้นะครับ ซึ่งนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับก็ประมาณว่านะครับ ของอาหมวยนะครับก็จะมีหลายเกรดนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ เลือกร้านดีๆนะครับเลือกร้านดีๆนะครับเลือกร้านดีๆนะครับเพราะว่า สินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับค่อนข้างที่จะมีหลายเกรดนะครับ แล้วก็ โดยส่วนมากแล้วก็เขาก็จะไม่เปิดให้ดูอยู่แล้วนะครับว่าภายในจะเป็นใช้อุปกรณ์ใช้วงจรแบบไหนนะครับ ซึ่งของผมนะผมก็ไปเจอคลิปที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมก็เลยสงสัยผมก็เลยมาเปิดดูนะครับว่าเฮ้ย ของผมจะเป็นแบบที่เขากล่าวหากล่าวถึงหรือเปล่านะครับผมก็เลยมาเปิดดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับสเปคที่เครื่องที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ถ้าไปเทียบกับของเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่หม้อแปลงนะครับที่ว่า มี ฉนวนสีดำนะครับมาหุ้มนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ จากที่ผมสังเกตนะแล้วก็เทียบเท่ามานะครับ โดยรวมนะครับผมก็ ใช้งานถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ถ้า ให้เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ที่เป็น DSP นะครับ DSP จะทำได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ จะมีหลายฟังก์ชัน หลายเมนูนะครับ หลายอย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะเล่นไม่เป็นนะครับ มี preset ที่สำเร็จรูปมาให้อยู่แล้วนะครับ มีเบอร์บางเบอร์นะครับ เบอร์บางเบอร์ที่ท่านสามารถเสียบแล้วก็หมุนหมุนในวงกลมนี้นะครับ แล้วก็ หมุนหมุนหมุนแล้วก็กดเข้าไปนะครับ เหมือนกับการเลือกเอฟเฟกต์นะครับ หมุนหมุนหมุนไปแล้วก็กดเลือกเข้าไปนะครับ เป็นการเลือก preset ของเบอร์นั้นๆมาใช้นะครับ ก็ ซึ่งนะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ กลัวนะฮะการตั้งค่าไม่เป็นนะครับ ท่านก็ส่งมาได้นะครับ หรือท่านจะซื้อจากที่อื่นก็ได้นะครับ มาส่งมาให้ผมตั้งค่าให้ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านอยากจะสอบถามว่าเบอร์ไหนใช้เป็นแบบไหนเบอร์ไหนใช้แบบไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมให้คำแนะนำได้นะครับ ย้ำนะครับให้คำแนะนำได้9โมงเช้านะครับ 09.00 ถึง 18.00 นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ นอกนั้นนะครับคิดตังค์นะครับ <laughs> เพราะว่าผมต้องทำงานนะครับ ตอนเย็นผมต้องมีงานที่จะทำต่ออีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านของ Lazada นะครับ หลังบ้านของ Facebook แล้วก็หลังบ้านของ YouTube นะครับ ผมจะมีงานที่จะต้องทำต่ออีกนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ช่วงที่ผมเลิกงานจากที่เปิดหน้าร้านไปนะครับ ยังไงก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงกลางวันผมเปิดให้สอบถามฟรีอยู่แล้วนะครับ สอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อกับผมไม่เป็นไรนะครับ ซื้อจากที่อื่น แล้วก็มาตั้งค่าที่ผมก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะสอบถามว่าตั้งยังไงมั่งนู่นนี่อยากตั้งเองนะโทรมาได้ครับ โทรมาได้นะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ เปิดภายในให้ดูนะครับ ไม่ค่อยมีสาระอะไร เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกอะไรอิเล็กทรอนิกส์นี้มากสักเพียงใดนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีความสนุกแล้วก็มีความเพลิดเพลินนะครับ การทำงานนะครับ แล้วก็การใช้งานของท่านนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ